สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider นะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาคุณผู้ชมมาชม Harley Davidson นะครับ กับเจ้าตัว Iron 883 นะยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับก็วันนี้มีโอกาสแล้วก็มีรถให้ชมนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวกันคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัว 883 นั้นเนี่ย มี อะไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวรถเนาะแล้วก็ถือว่าณเวลานี้นะครับปี 2021 เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของรถ Harley Davidson เลยนะครับ
อยู่กับเจ้าตัว Sportster นะครับ Iron 883 นะฮะ ตัวนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ
ก็ต้องบอกว่า เจ้าตัว Iron 883 นี้นะฮะไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับไปจาก รถตั้งแต่ที่นำมาเข้าประกอบในประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 นะฮะแล้วรวมถึงในปี 2021 นี้นะฮะ รูปลักษณ์ภายนอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคง ลักษณะคล้ายกับเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนก็เฉพาะสีถังเท่านั้นเองนะครับส่วนลายถังเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ นะ ก็อาจจะเป็นรุ่นที่ คนที่กำลังเล่นรถนะฮะ หรือกำลังมองรถอยู่ในราคาที่แบบว่าไม่ได้สูงมากนะ ในราคาประมาณแบบ กลางๆเนาะ กลางๆในนี้คือในแบบรถพวกบิ๊กไบค์หรืออะไรอย่างงี้นะที่เขาสนใจที่จะเข้ามาลองเล่นรถ Harley Davidson นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าเล่นมากเลยครับ เนาะ เดี๋ยวผมพากันมาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่ ตัวนี้นะครับไฟหน้านะเป็นไฟหลอดไส้นะครับเนาะ โช้คก็เป็นโช้คขนาดแกนเล็กนะน่าจะประมาณ39 มิล นะครับมียางหุ้มโช้ค มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะ ก็กันพวกเศษหินเศษ ดินเศษฝุ่นนะครับมาโดนตรงโช้คเนาะเพราะตรงนี้มันเป็นช่วงยุบตัวของโช้คนะครับ นี่บอกโช้คก็ประมาณนี้ครับ ขนาดที่ให้มาเป็นขอบ 19 นะครับ ขอบ 19 เนาะ สายยางคือ 100/90 นะครับขอบ 19 ล้อแม็กนะครับก็เป็นแบบก้านนะนี่มีอารมณ์แบบปัดเงานะครับ ให้แบบดูโดดเด่นมีมิติขึ้นมา ดูฝั่งนี้ครับจานเบรกมีจานเดี่ยวนะครับผมนี่แล้วก็มีเป็น เบรกมี ABS นะครับผมนะ
ก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ดูแบบเล็กๆนะผมว่าถ้าใครที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยมานั่งเนี่ยก็จะ ดูรถเล็กๆไปเลยนะฮะนะ เราก็มาดูกันที่ช่วงประกับแฮนด์นะครับช่วงชุดหน้าจอนะ ก็ หน้าจอก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมก็จะแสดงแค่ ในนี้ก็จะมีความเร็วนะครับมีรอบอยู่ตรงนี้เนาะก็ตามสไตล์ฮาร์ลีย์ครับมีไฟบอกเลี้ยวไฟอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟเลี้ยวอันนี้ก็จะเป็นแต่ไฟสูงนะครับ กระจกนะครับถ้าเดิมๆเลยเนี่ยจะมาแบบนี้เลยนะครับคือกระจกจะอยู่ด้านบนแต่ก็สามารถที่จะ จับกลับมันลงไปข้างล่างได้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ มา ให้ดู ไฟเลี้ยวข้างหน้าครับเป็นหลอดไส้นะ นี่ด้านหน้าจะประมาณนี้ฮะมีแผ่นตัวนี้รองมา ส่วนเรือนไมล์มันจะกระดกขึ้นนิดนึงนะฮะถ้าเทียบกับ Sportster 48นะ ตัวนี้มันจะแบบระนาบมาแบบนี้เลยแต่เนี้ยคือมันสามารถใส่หน้ากากได้นะเหมือนตัว Iron 1200นะครับนะ ชุดกุญแจนะครับมาเป็น keyless นะครับให้ดอกเดียวนะฮะแล้วก็มีกุญแจล็อกคอ กุญแจล็อกคอ2ดอกนะครับนี่ประมาณนี้ ถัดมาครับถังน้ำมันนี่นะฮะ ทรงมันก็จะคล้ายๆกับ 48 แหละแต่มันมีความ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถังนี่ความจุนะครับประมาณ 12.5 ลิตรนะครับ นี่ฝาถังก็เป็นฝา สีอลูมิเนียมไม่ได้เป็นสีเงานะครับนะเปิดปิดได้เลยนะครับตัวนี้ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์บ้างแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องถ้าเรียกในตระกูลเนี่ยคือเป็นเครื่อง Evolution นะครับขนาด 883 cc นะครับตามชื่อรุ่นเขาเลยนะครับ ดูจากข้างนอกเนี่ยขนาดเนี่ย มันก็จะเท่ากับบล็อกเจ้าตัว Evolution 1200 นะครับก็คือในที่มันอยู่ในตัว Sportster 48 กันนะครับนะต่างกันแค่ลูกสูบด้านในนะครับที่มีขนาดต่างกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าตัว 883 เนี่ยสามารถอัพ CC ได้นะครับเป็น stage 4 นะ ขึ้นไปเป็น 1250 ก็ได้นะครับโดยเป็นชุด kit ของเขาอะนะครับนะ สามารถอัพได้นะครับส่วนเรื่องราคานี้ผมไม่แน่ใจก็อาจจะมีประมาณเตรียมไว้สักแสนนึงครับนะโดยประมาณนะครับเนาะ ครอบกรองนะครับนี่มาเป็นแบบ กันทุกอย่างเลยมีรูลมเข้าตรงนี้นะครับ มีริ้วหน่อยมีเล่นริ้วนะฮะแล้วก็มีพร้อมตาโลโก้ฮาร์เลย์นะครับตรงนี้นะโอเค ถัดมาตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นเครื่องสีดำนะ หัวเครื่องก็เป็นสีดำด้วยนะมีปัดตรงนี้เป็นสีเงินเท่านั้นเองครับ ถัดมาครับเป็นชุดพักเท้าเป็นแบบ Mid Control นะครับนะก็จะอยู่ ตรงกลางการนั่งขับขี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายอยู่ ระดับหนึ่งเลยแหละครับนะเพราะถ้าเป็น forward เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะ แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเป็น mid control เนี่ยพอเวลาเราจอดรถแล้วเราเข็นรถเนี่ย ขาเราน่ะมันจะไปติดตรงนี้ครับ พอเรานั่งแล้วขาเราจะไปติดนะ มาไล่กันต่อมาครับท่อเป็นท่อ2ออก2นะครับ ก็ให้ตัว cover มาเป็นสีดำนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับโช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็สามารถปรับเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ปรับค่าความแข็งของสปริงได้นะครับ ขนาดเนี่ย 13.5 นิ้วนะครับเนาะก็อาจจะสูงหน่อยนะครับ นะ ต่อมาครับมาดูกันที่เบาะสักนิดนึงนะครับเบาะค่อนข้างที่จะหนานะคุณผู้ชมออกเป็นลายแบบคล้ายๆแบบตัวหนอนนะเนี่ยตัวหนอน หนานุ่มเลยทีเดียวครับเนี่ย ผมว่านั่งสบายแต่พอเบาะหนาๆแบบนี้เนี่ยการที่เรามานั่งขับขี่นั่งค่อมเนี่ยขาไม่ถึงพื้นนะครับมันก็จะสูงนิดนึงนะก็สามารถไปเปลี่ยนเบาะกันได้นะแต่ผมว่าอย่างนี้น่าจะนั่งสบายเลยนะครับ มาดูขนาดยางล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังเป็นขอบ16นะครับผมขนาด150 80นะครับขอบ16เนาะลายก็เหมือนกันเลยนะครับนะ นี่เห็นไหมสังเกตไหมว่าโช้คมันสูงนะครับมันจะทำให้เวลาเราดูเนี่ยมันสูงนิดนึงนะครับนะแต่พอเรานั่งลงไปเนี่ยตัวนี้มันก็จะยุบนะทำให้การขับขี่เราสบายนะครับนะ มาดูช่วงไฟท้ายกันบ้างนะครับก็ ที่แน่นอนครับตามสไตล์ Harley Davidson นะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะครับนะให้ LED มาเลยนะครับด้านหลังเนาะแจ่มสว่างแน่นอนตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แผ่นป้าย มาไล่กันมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับข้างหลังก็เป็นดิสเบรก ธรรมดานะฮะมี ABS ให้นะครับนี่ นะโล่งๆ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวเครื่องสีดำมีฝาครอบเป็นสีโครมนะฮะ นี่จะเป็นสไตล์เครื่องนี่โชว์เครื่องแบบนี้นะครับนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เรื่องของกระจกนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยนี่จากเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ กระจกเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถนะครับที่จะกลับกระจกได้นี่เห็นไหมมาอยู่ด้านล่างเหมือนเจ้าตัว48นะครับนี่สามารถกลับได้แล้วก็แต่ว่ามันจะมีหัวน็อตโชว์แบบนี้นะฮะเราก็สามารถซื้อตัวครอบ กันได้นะครับนะ นี่สไตล์ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ราคาของเจ้าตัว Iron 883 นะฮะ ราคาปี 2021 นะครับ อยู่ที่ 516,000 บาทนะครับนะ คือราคาเริ่มต้นของเขา ส่วนเงินดาวนะครับผม ดาว 20% นะครับ อยู่ที่ 13,200 บาทนะครับ ผ่อน เริ่มต้น 36 เดือนนะครับ อยู่ที่ 12,599 บาทนะครับ ส่วน 48 เดือนก็อยู่ที่ 9,732 บาทนะครับ ส่วน 60 เดือนเลยสบายๆนะครับ ก็อยู่ที่ 8,012 บาทนะครับนะ ก็ลืมบอกไปครับราคานี้ราคาเงินดาวเนี่ยยังไม่รวมเงินค่าประกัน อะไรนะ ประกันภัยนะครับของรถด้วยอีกเนาะ ก็ประมาณสัก 20,000 นะครับนะ โดยประมาณนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ 516,000 บาทครับ กับเจ้าตัว Iron 883 นะ สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ แต่ถามผมแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นรถที่ จุดเริ่มต้นนะครับ การเล่นรถ Harley Davidson นะ ราคาขนาดเนี้ยเราไปลองใช้ ลองรับสัมผัส feeling ของมันนะครับ ว่าเฮ้ยเราชอบ Harley Davidson จริง ๆ หรือเปล่านะฮะ กับราคาเนาะ แบบนี้นะครับ ลองเอาไปแต่งลองเอาไปทำได้หลายสไตล์นะครับ ผมว่าเจ้าตัว Iron 883 เนี่ย ส่วนมากเนี่ยผมจะเห็นเอาไปทำ ขับสไตล์ กันเยอะเหมือนกันนะครับ เห็นบางคันก็เอาไปใส่โม่งนะ คือมันสามารถเอาไป custom ได้รูปแบบหลากสไตล์เลยนะครับ หรือว่าจะไปใส่แฮนด์แดกก็ได้นะ อันนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับความชอบ แล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นของคนที่เล่นรถ Harley Davidson ผมเชื่อว่าใครก็ต้องมาจับเริ่มต้นที่ Iron 883 นะครับคุณผู้ชม ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนตัวผมเองก็เคยคิดจะซื้อ Iron 883 นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ก็คือ 48 นั่นเองนะครับ จบไปแล้วกันนะครับ กับการรีวิวเจ้าตัว Iron 883 นะครับ ปี 2021 นะ ก็ใครสนใจก็ลองเข้ามาติดต่อดูนะครับ ที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับ เนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นรถ street use นะฮะ คือรถที่ใช้ในเมืองนะครับ เนาะการออกทริป ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เป็นข้อพิจารณานะครับสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาเล่นรถ Harley Davidson แล้วกำลังมองเจ้าตัว 883 อยู่นะฮะ ตอนแรกเนี่ยแน่นอนใครก็พูดอยู่แล้วครับว่า
ไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนหรอกขี่ใกล้ๆขี่ออกทริป100-200 โลนะครับใช่แต่พอเอาเข้าจริงๆคุณมีกลุ่มคุณมีอะไรเนี่ย มันไม่ใช่แค่200 โลครับมันมากกว่านั้นแน่นอนครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยเชิงว่าจะไม่ให้ซื้อนะฮะใครที่หลงไหลแล้วก็มีเวลาไม่มากหรือชอบแบบขี่ เล่นๆชิวๆจริงๆนะครับหรือมีหลายๆรุ่นหลายๆคันก็ถือว่าเป็นรุ่นนะครับที่น่าจับจองนะ ก็เอาไว้ขี่ street use นะครับขี่ชินกาแฟเนาะเล่นๆประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับนะกับเจ้าตัว Iron 883โอเค